สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเที่ยววัดที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร เพราะวัดนี้ต้องนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำไปเท่านั้น ที่นี่คือวัดนิเวศธรรมประวัติ ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามพระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสและตกแต่งอย่างวิจิตรไม่เหมือนวัดทั่วไปเลย ตามบานประตูยังประดับด้วยกระจกสีหรือกระจกโมเสส จะไปดูโบสถ์สไตล์ยุโรปกันแล้วพร้อมกับไปร้านคาเฟ่ลับๆกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดนิเวศนะฮะเดี๋ยวเราจะนั่งกระเช้านะฮะ ไปวัดนิเวศไปดูวัดสไตล์ยุโรปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามกระเช้าไปเลยนะฮะ กระเช้านี้มีลักษณะการออกแบบร่วมสมัยที่ผสมผสานความเป็นไทยและลวดลายแบบยุโรป อีกทั้ง กระเช้ายังมีความแข็งแรงและปลอดภัย เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ วิวระหว่างนั่งกระเช้าสามารถมองเห็นแม่น้ำได้แบบชัดเจน อีกทั้งยังมองเห็นตึกและอาคารของวัดฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วย ตอนนี้นะฮะเราได้ข้ามกระเช้ามาแล้วฮะ มาถึงภายใน บริเวณวัดนิเวศธรรมประวัตินะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูโบสถ์สไตล์ยุโรปกันแล้วพร้อมกับไปร้านคาเฟ่ ลับๆกันนะครับ และนี่คือไฮไลท์ของวัดนิเวศ พระอุโบสถที่ออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบโรลิต สไตล์โบสถ์คริสต์และใช้ในพิธีทางพระพุทธศาสนา ด้านในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปนฤมลธรรมโอภาส และตกแต่งอย่างวิจิตรไม่เหมือนวัดทั่วไป ทั่วทั้งวิหารยังมีลวดลายประติมากรรมและจิตรกรรม รวมทั้ง ใช้โทนสีตามประเพณีแบบยุโรปอีกด้วย ที่ออกแบบมาได้อย่างกลมกลืนตามบานประตูยังประดับด้วยกระจกสีหรือกระจกโมเสส นอกจากพระอุโบสถแล้วภายในพื้นที่ของวัดยังมีจุดต่างๆให้ได้ชมความสวยงามกันอีกด้วย ทั้งอาคารแบบยุโรปที่มีความประเพณีและสวยงาม ไม่ผิดไปจากสถาปัตย์ ที่อยู่เมืองนอก ที่มีอยู่หลายหลังด้วยกัน แถมบรรยากาศรอบๆยังสงบร่มรื่นนั่งพักได้แบบสบายใจ กันไปยาวๆเลยนะครับ รอบวัด รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ร่มเงาเขียวชอุ่มทำให้รู้สึกเย็นสบายและเหมาะสมกับการมาปฏิบัติธรรมหรือเดินเล่นอย่างสบายใจ เสียงลมพัดผ่านใบไม้และเสียงนกนานาชนิดขับกล่อมสร้างความผ่อนคลาย ชาไทยฮะแก้วหนึ่งฮะหวาน หวานปกติฮะ ครับตอนนี้ครับนั่งอยู่ภายในร้านคาเฟ่ลับนะครับที่อยู่กลางเกาะแม่น้ำนะครับภายในวัดนิเวศธรรมบวรนะครับ